ก็เริ่มต้น คุณ มาเลยราศีสิงห์ครับอาจารย์
ครับราศีสิงห์ ก็ เป็นราศีเจ้าป่า ในรอบเดือนในเดือน ในรอบเดือนไอ้มกราคมเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นในช่วงที่ดีอยู่ทำไมถึงดีมันเปิดบ้านมาปุ๊บมาเจอพระรหัสตัวนี้เล็งอยู่
โอ้โห
ได้หุ้นส่วนได้ผู้ร่วมได้คู่กรณีได้คู่พันธสัญญา
ที่ส่งความรู้
ได้บัดดี้
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเจ้าตาเนี่ยก็จะดวงดีเป้าใหญ่ก็จะดีอย่างนี้ไปตลอด
ครับ
ตัวเองนี่ดาวราศีเกิดนี่ดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดไปอยู่ในภพปุตตะ
ครับ ครับผม
เกิดความรักความใคร่ได้
ได้ของใหม่ได้ของใหม่
นะ ไปเจอรักเด็กๆได้
รักเด็กก็ได้ด้วย
แล้วก็ ไปเจออะไรสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรักกับการงานนี่เจอใหม่
โอ้
ดาวการงานมาอยู่ด้วย
งานใหม่ได้ด้วยนะ
ได้งานใหม่ด้วยนะครับ
นะครับ
ไปทำงานไปเจอกิ๊กก็ได้นี่อย่างนี้ก็ได้
อันนี้ได้สองอย่างได้ทั้งงานและได้ทั้งความรักใหม่
ได้สองอย่าง ได้นะฮะอันนี้
ครับ
ก็เป็นช่วงที่เจ้าแต่เราให้ระวังวันเดียว
วันที่2 มกราคม
วันที่มีจันทร์ดับ
นี่ ครับ
ไปดับระหว่างพุธระหว่างการเงินจะเสียเงินเพราะความรัก
ครับ
เสียเงินเสียงานอะไรได้นี่นะครับ
สิ ก็เขาบอกว่าให้ช่วยพาไปซื้อของขวัญปีใหม่หน่อย
เนี่ยฮะ เนี่ย
นะฮะ
ไอ้วันที่2วันเดียวนอกนั้นดีหมด
ดีหมดเลย
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เวลา วันที่14
ฮะ
15.52 น.ดาวราศีเกิดพระอาทิตย์ยกเข้าราศีมังกร
ครับ
ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวเสาร์
ครับ
ดาวคู่ธาตุกับดาวไอ้เพื่อนเกลอ กับดาวคู่มิตรแต่ไปอยู่ในภพอริ
ครับ
ตัวเองเนี่ยสถานะตัวเองเป็นจุลจักร
เป็นจุลจักร
จุ
อาจารย์จุลจักรแปลว่าอะไร
ลแปลว่าเล็ก
จุลแปลว่าเล็ก
จุลจักรก็คือเล็กๆ
ก็เหนื่อยไม่มาก
little เล็กน้อย
อันใช่อันเดี๋ยวนี้มีภาษาอังกฤษนะ
นะเล็กน้อย เล็กน้อยคือ
อ๋อก็เมื่อกี้มีลูกคนดูจากอังกฤษใช่ไหมคุณกิ่ง
เพราะนั้นนี่ทำให้เจ้าตาถ้าทำตัวเล็กๆ ทำตัวแบบไม่ใหญ่ไม่อวดเบงเจ้าชะตาก็จะ
ครับ
อยู่สบายขึ้นอะไรขึ้น
พูดง่ายทำยากเพราะเจ้าป่าทำตัวให้เล็กเนี่ยพูดง่ายทำยาก
นะครับ มันจะไปบางตอนก็ทำได้ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้นะครับ
ต้องทำให้ได้นะครับ บางคนเราต้องเป็นแมวบางครั้ง
เนาะ
ไม่ใช่เป็นจะสิงอย่างเดียว
สิงโตอย่างเดียวนะ
ไม่ได้ เพราะไปอยู่ในภพอริด้วย
ครับ
แล้วโดยเฉพาะไปอยู่ภพอริเนี่ยมันไปถึงอะไรไปถึงว่า ไปอยู่ในกลุ่มดาวสองอันนี้สวรณะกับไออุตราสาตัวเนี้ย
อ๋อ
เขาเรียกแผลเชื้อแผลเชื้อเข้าง่าย
แพะงูแพ้เชือกกล้วย
ไม่ใช่เชื้อโรคเข้าง่าย
อ๋อเชื้อโรคเข้าง่าย
ไปอยู่ในภพอริจะทำให้เจ้าตานะ
โรคภัยไข้เจ็บ
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยโดยเฉพาะ ตับกระเพาะไตกระดูกนี่กระดูกพระเสาร์คือกระดูก
แม่ก็ตั้งแต่วันที่สิ้นปีไปจนถึง15 14 มกรากินทุกคืนไม่ได้หยุดแต่ตับไตที่ไหนจะเหลือ
นั่นเหรอ นี่นะฮะ
ต้องเผาๆนะครับ
เนี่ย
นะฮะ
ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับไอ้นี่
ครับผม
ส่วนไอ้นั่นคือตัวเอง ส่วนดาวการเงินเนี่ย
ครับผม
ไอ้วันที่29ดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพอริมีอุปสรรคปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรหนี้สินการขวางกั้นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ดาวการเงินเนี่ย ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9ไอ้ตั้งแต่วันที่9
นะ
9ถึง14เนี่ยบน
9ถึง14 มน
อยู่นิ่งกันที่
ครับ
ซ้ายไม่เอาขวาไม่เอาเวลา15ไปแล้วถึงสิ้นเดือนปุ๊บดาวการเงินพัก
ครับ
มีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ฮะ
การพูดการจาการเซ็นสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการเงินมีปัญหา
ครับ
แล้วก็ ดาวการงานเนี่ย ดาวการงานถอยเข้าถอยออก ดาวการงานเนี่ย ไอ้ยกเข้าราศีบางไอ้ธนูเนี่ย
ครับ
วันที่30ธันวาคม
ดาวการงานยกเข้าราศีธนูวันที่30
ไอ้มันเป็นอยู่มันโดยเฉพาะวันที่2เนี่ยมันไปไงไปดับ
เสียดายมากๆนะ
ไปดับนะครับไปดับอยู่ที่ไปดับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่หลังจากไอ้ต้องอะไรไปแล้วเลยจากวันที่2ไปแล้ว ดาวการงานตัวนี้ดีนะเป็นมหาจักรตัวนี้
ครับ
เด็ดเหนื่อย
แต่สำเร็จ
แต่สำเร็จเด็ดเหนื่อยแล้วสำเร็จมหาจักรนี้เด็ดเหนื่อยแล้วสำเร็จ
ครับ ครับ
นี่ นะครับส่วนการเงินอย่างที่บอกนะฮะถอยเข้าถอยออกมีปัญหาเรื่องการงานอยู่เรือนจันทร์ยกเว้นวันที่2ส่วนในเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่อง ที่น่าจะดีน่าการจะเรื่องคู่ครองกับหุ้นส่วนดีๆดาวคู่ครองหุ้นส่วนตัวนี้น่าจะดีแล้วก็
ดาวพฤหัสมานะ
คู่เนี่ยเป็นเกษตรตัวในเนี่ย
ครับ
เข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวร มีศักยภาพ คู่มีศักยภาพ
ก็เป็นสุภะให้ด้วยไง
นะฮะแล้วคู่อยู่ในการงานด้วย
ครับนะคู่อยู่เอาคู่อยู่การงานด้วย
ดี
ดีมากนะครับเรื่องคู่ดี
เรื่องคู่ดีเรื่องคู่ดี
ดังนั้นราศีสิงห์นี่โดดเด่นเรื่องคู่ส่วนตัวต้องทำตัวให้เล็กหน่อยหลังวันที่14มกราไปแล้ว
นี่ถูกต้อง
นะครับ
สรุปอย่างนั้นถูกต้อง
นะครับส่วนการเงินไม่ต้องกังวลครับนะฮะ ครึ่งปีแรกครึ่งเดือนแรกยังโอเคหน่อย นะแต่พอครึ่งเดือนหลังก็ต้องระวังเสียหายเรื่องการเงินแล้วก็น่าระวังที่สุดคือวันที่2มกราคมจะมีความเสียหายด้านการเงินเกิดขึ้น
การงานด้วย
นะการงานด้วยนะครับเพราะว่ามาจากดาวเจ้าเรือนทั้งสองเรื่องนี้นะครับก็ดาวราศีสิงห์นะครบถ้วนแล้วนะครับ